แต่ผมก็พยายาม ประชาสัมพันธ์ในสื่อโซเชียลของผมอยู่ทุกช่องทางนะครับว่า ทุ่งนาผมตอนนี้มีพบผู้ติดเชื้อนะครับ ครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบทุกทุกท่านสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วผมขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยนะครับ ในวันเหงาๆที่ลูกกับเมียไม่อยู่ คิดถึงพวกเขา นะครับ ก็ ผลตรวจแลบ พี ซี อาร์ ของผม อย่างเป็นทางการตรวจโดยละเอียดแบบเข้มข้นก็ผมไม่พบเชื้อนะครับ ตัวผมไม่พบส่วนลูกสาวลูกชายก็พบในปริมาณเจือจางมากๆนะฮะ มากๆลูกสาวลูกชายและภรรยาก็จางมากๆก็คือไม่มีอาการอะไรนะฮะ เพียงแต่ด้วยขั้นตอนกระบวนการรักษาก็ต้องเอาไป กักตัวไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ ก็ หงอยเหงาฮะ คิดถึงลูกคิดถึงเมีย ทุ่งนาก็ปิดกิจการก็ปิดตัวลงนะครับได้รับผลกระทบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผม เดินไปบอกเพื่อนแน่ว่าทุ่งนาเราปิดไม่ได้ให้เข้าไป ยังไปบอกนะตรง โทษนะครับพี่พอดีอยู่ในระหว่างมาตรการปิด ควบคุมบริเวณสิบสี่วันครับตรงนี้พูดจาให้เพราะ เออเดี๋ยวคนไปเองละละไม่ต้อง นะฮะก็นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเที่ยวกันนะครับบางท่านอาจจะไม่ทราบข่าวก็ไม่เป็นไร แต่ผมก็พยายาม ประชาสัมพันธ์ในสื่อโซเชียลของผมอยู่ทุกช่องทางนะครับว่า ทุ่งนาผมตอนนี้มีพบผู้ติดเชื้อนะครับ ก็คือภรรยาและลูกผมทั้งสองผมก็ถือเป็นผู้เสี่ยงสูงสุดซึ่งวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะมีทางโรงพยาบาลจะมาตรวจละเอียดอีกรอบนะฮะตรวจความเข้มข้นอีกรอบของผมนะครับด้วยความเป็นห่วงใจผมผมก็อยากจะติดให้มันแล้วแล้วไปเลยเพื่อจะได้ไปอยู่กับลูกกับเมียจะไม่ต้องมานั่งคิดมากนะฮะ แต่วันนี้ ก็เดี๋ยวรอผลตรวจ เดี๋ยวรอรับการตรวจอีกทีนะฮะจากทาง บุคลากรทางการแพทย์นะครับช่วงนี้ทุ่งนาผมก็ปิดนะครับหากท่าน เอฟ ซี ท่านใดมีกำลังใจให้ผมก็ฝากอุดหนุนเสื้อยืดผมด้วยนะครับผมส่งออนไลน์ยังมีทีมงานจัดส่งให้อยู่นะครับมีทีมงานขายจัดส่งเสื้อยืดต้อนรับลมหนาวแขนยาวนะฮะสั่งได้ทาง ไลน์ แอดของผมตามลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปใต้อะไรในโพสต์ในตลาดต่างๆนะครับ เสื้อสวยๆนะครับ <coughs> ปู ยา ผมหักปูยาเด้อให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปโดยดี ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วขอให้ลูกผมทั้งสองภรรยารวมทั้งแม่ยายผม ปลอดภัย กลับมาบ้าน มาอยู่ในครอบครัวอันอบอุ่นไวๆ นะครับ อ่านี่ก็คือบรรยากาศอันเงียบเหงาณท้องทุ่งนา จอนนี่นะครับอุบลราชธานีก็ไม่เป็นไรครับสิบสี่วัน ก็รอได้รอต่อไปนะครับ ผมก็เจ็บตัวมาตลอดนะครับ ช่วยเหลือผู้อื่นมาเยอะก็ว่ารอบนี้ก็คงต้องช่วยเหลือครอบครัวของตนเองนะฮะ แต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าความใกล้ชิดสนิทสนมที่ผมกับลูกกับภรรยาที่มีต่อกัน ใช้ของร่วมกันนอนด้วยกันกอดลูกกอดเมียอยู่ทุกวัน แต่ตัวผมไม่ไม่เป็นอะไรนะครับ อ่า คลิปนี้ก็มาฝากไปถึง เอฟ ซี ผมนะครับ ทุ่งนาผมก็คงจะเปิดอีกทีก็คงจะเป็นกลางเดือนธันวานะครับกลางเดือนธันวาติดตามข่าวสารได้ทางเพจตะลึงกุงจอนนี่มือปราบนะครับเพจ ที่มีผู้ติดตามเกือบสี่ล้านคนนะครับ ก็ฝากติดตามข่าวสารทางนั้นนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้หลายๆท่านนะครับหลายคนนะครับ ชีวิตผมก็ผ่านเรื่อง แย่ๆมาแม่มากมายแต่เข้มแข็งนะครับแต่สงสารลูกสงสารเมียนะครับไอ้ตัวผมผมไม่ซีเรียสหรอกครับผมผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็เยอะมากนะฮะ อืม บรรยากาศอันเงียบเหงา เมื่อคืนก็นอนคนเดียวครับ ปกติก็จะมีลูกสาวนอนข้างๆ ตื่นเช้ามาก็จะได้เล่นกับลูกทั้งสองพาเขาขี่มอเตอร์ไซค์ พาเขาเดินเล่นดูธรรมชาติของท้องทุ่งนา เขาก็มาพ่อค้าพ่อค้ามาดูหนูวาดรูปข้าอยู่ วันนี้ก็ไม่ได้เจอเขาแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าให้เขา ไป พักผ่อนไปรักษา ครับ ผมตอนนี้ผมก็ต้องคงดูแลลูกน้องบริวารอีกหลายสิบชีวิตที่ยังคงพักนอนอยู่กับผม นะครับคงต้องต้องเลี้ยงดูและดูแลนะครับ ช่วยเหลือ นะครับ นะ เจ้าหน้าที่ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะมาตรวจอีกรอบนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ใส่ชุด มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็รออบสมุนไพรก่อนเดี๋ยวค่อยไปตรวจแย่จมูกอีกรอบนะครับ สำหรับวันนี้บุคคลใกล้ชิดผมทั้งหมดผมจะตรวจละเอียดอีกรอบพวกเราพากันตรวจแล้วครับตรวจละเอียดกันเรียบร้อยไปรอบแล้วแล้วก็ผลตรวจ พี ซี อาร์ ของทางโรงพยาบาลก็ออกแล้วนะครับก็ที่อยู่กันตอนนี้ก็ไม่มีใคร ปรากฏพบนะครับ พบแต่ลูกสาวลูกชาย เมื่อวานเขา ออกจากพ่อไปก็ร้องไห้ สงสารลูกครับ แต่วันนี้ทางคุณหมอก็เพื่อความแน่ชัดอีกเขาจะมาตรวจอีกนะครับ สำหรับท่านใดที่เดินทางมาเที่ยวทุ่งนาผมก็เอาเป็นว่าหลังกลางเดือนธันวานะครับเดี๋ยวผม จะเปิดทุ่งนาต้อนรับใหม่ นะฮะ หลังกลางเดือนธันวาไปก็รอติดตามอีกทีหนึ่งนะฮะ ผมก็คงต้อง กักตัวแต่ผมร่างกายผมก็โอเคอยู่นะฮะไม่มีไข้ไม่มีไอไม่มี ปกติทุกอย่างอีกอย่างผมออกกำลังกายนะฮะ ผมวิ่งออกกำลังกายและผมก็อบสมุนไพรนะครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน ก็คงต้องเหงาไปอีกหลายวัน นะครับสงสารลูก คิดถึงลูกคิดถึงเมีย นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับ